ครับสวัสดีครับ วันนี้นะครับวันนี้ผมก็ทำการผ่าเครื่องนะครับ รถกินน้ำมันเครื่องนะครับคันนี้เป็นคลิก125i นะครับคันนี้ดีดโช้คสูงมากๆนะครับผมรถซิ่งนะครับ <laughs> รถแนวซิ่งนะเบาะสูงมากๆนะครับแอนขึ้นฟ้าเลยนะ อันนี้คือเรายกรถขึ้นนะครับโดยแม่แรงนะครับผมวิธีการ ทำเครื่องคลิกเนี่ยโดยที่ไม่ต้องถอยเครื่องออกมานะครับผมก็ทำวิธีนี้นะครับ แดดมัน ส่องสะท้อนนะ เนี่ย เราก็ทำการถอดแบบนี้นะครับ ถอดชุดหม้อน้ำออกนะครับแล้วก็ถอดชุดฝาชุดอะไรออกมาแบบนี้นะครับคือที่ร้านเนี่ยมี ชุดเสื้อที่ ไปคว้านไป ทำลูกทำอะไรไว้แล้วนะครับไว้รอสำรองสับเปลี่ยนได้เลยนะครับผมถ้าหากรถท่านใดเนี่ยมีปัญหาเรื่องรถกินน้ำมันเครื่องนะครับแวะมาหาผมได้นะครับสำหรับรุ่นคลิก125นะครับผม คลิก125นะจะมีคว้านไว้รอนะครับส่วนเป็นพวก PCX 150หรือว่าคลิก150เนี่ย ต้องซื้อเสื้อสูบมาเปลี่ยนใหม่ไม่งั้นก็ต้องเอาไปคว้านนะครับผม นะ ก็ไม่มีเสื้อสับนะครับเพราะว่าเสื้อเบอร์นี้ยังไม่มีนะครับ เนี่ยส่วนใหญ่ก็จะเป็นคลิก125แบบนี้ นะอันนี้แดดมันแรงนะครับผมจะถ่ายดู มันก็ไม่ค่อยชัดเท่าไหร่นะ นี่นะ เดี๋ยวยังไงก็ ฝากติดตามผลงานช่อง พีพี วิว ไปเรื่อยๆนะครับ ผมปักหมุดไว้ที่ร้าน ชื่อว่าร้าน พีพี วิว นะครับหรือว่าแปลงดิสเบรคหลัง พีพี วิว นะครับมันจะมีหมุด2อันลอง พิมพ์เข้าไปดู ในหน้า Google นะครับผมเดี๋ยวมันจะดีด ไปที่แมปนะครับ นี่ ถ่ายให้ดูประมาณนี้ในการทำเครื่องโดยที่ไม่ต้องถอยเครื่องออกไปนะครับก็สามารถทำได้นะครับเราก็ลดเวลาในการถอดชุดสี พวกนี้นะครับผม แล้วก็เสื้อที่ผม มีไว้สับให้ลูกค้าเลยก็ ลดเวลาในการวิ่งไปที่ร้านคว้านนะครับผมมาถึงปุ๊บก็สามารถที่จะ ถอดออกมาแบบนี้แล้วก็ ใส่ประกอบเข้าไปได้เลยนะครับ แล้วก็ฝาเนี่ยส่วนฝาสูบ เห็นนะส่วนฝาสูบนี่ผมก็ จะทำบทวาล์วใหม่นะครับใส่ซีลวาล์วใหม่นะแบบนี้นะ เดี๋ยวมารอดูตอนมันเสร็จกันแล้วกันนะครับผม นี่ถ่ายให้ดูตอนถอดออกมานะครับ นี่ตอนนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับคันสี เขียวลาย สีเขียวทหารนะครับก็เสร็จเรียบร้อยแล้วในการพา เครื่องรถกินน้ำมันเครื่องนะครับผ่าเครื่องส่วนบนนะครับผม อันนี้ขยับไซส์มานะครับ หน่อยนึงนะครับ เห็นนะ ที่ร้านก็มีเสื้อสูบเตรียมรอไว้แล้วนะครับผม แล้วก็ใช้เวลาไม่นานนะครับ ใช้เวลาประมาณ ด่วนๆน่าจะประมาณ ครึ่งวันนะครับผมประมาณครึ่งวันนะเพราะว่าทำคนเดียวนะครับ ประมาณครึ่งวันน่าจะเสร็จแล้วก็กลับบ้านได้เลยนะครับ อันนี้ลูกค้าเอามาฝากไว้นะครับ ก็เลยไม่ค่อยรีบเท่าไหร่นะครับ มาฝากไว้หลายวันนะครับ นี่งานลูกค้าฝากไว้ เสร็จเรียบร้อยแล้วแล้วก็เดินเบา ทิ้งไว้นะครับ ให้มันอยู่ในระดับเสถียร <laughs> นะ ให้เครื่องมันเสถียรนะครับนะไม่มีอะไรนะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ในการซ่อมรถกินน้ำมันเครื่องนะครับ ที่ร้าน พีพี วิว รับทำก็จะเป็นรุ่นคลิก125คลิก150 แล้วก็PCX นะครับ รับทำนะครับ สำหรับ Honda นะ เพราะว่า มัน มีอะไรเรียบร้อยแล้วในการ หาอะไรเนี่ย ผมก็หามาเตรียมไว้ที่บ้านเรียบร้อยแล้วนะครับ บางส่วนนะ บางส่วนก็มีอะไรเรียบร้อยนะครับ อีกอย่างหนึ่งอะไรมันหาง่ายนะครับ มันหาง่าย ผมก็เลย รับซ่อมเฉพาะรุ่น คลิก125คลิก150 PCX 150 หรือว่า PCX 125 อะไรเงี้ยนะครับ ผมก็เลยรับซ่อมอยู่ประมาณเท่านี้นะครับ แค่เท่านี้ลูกค้าก็เยอะแล้วนะครับผม นะ ไม่ต้องเป็นหลายรุ่นหรอกนะครับ นี่ผมซ่อมเฉพาะ Honda นะครับ แล้วก็เวฟก็มีนะครับ ส่วนเวฟก็จะอีกราคาหนึ่งนะครับ ราคาการซ่อมอาจจะแพงกว่าพวกคลิกอยู่เพราะว่ามันซ่อมหลายอย่างนะครับ นี่นะ ก็ซ่อมคลิกก็ประมาณนี้นะครับ อาจจะไม่ได้ถ่ายตอนที่ ทำนะครับ ตอนที่ทำอาจจะไม่ได้ถ่ายเพราะว่าอาจจะมีงานรีบงานเร่งอยู่นะครับ ก็ต้องรีบทำนะครับ จะถ่ายได้เฉพาะตอนที่เสร็จแล้วนะ เดี๋ยวมีเวลานะครับว่างๆจริงๆอ่ะถึงจะทำเป็นคลิปเป็นอะไร วิธีถอดวิธีอะไรทำให้ดูนะครับ เรื่อยๆนะครับ ก็ขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่แวะเข้ามารับชมนะครับ วันนี้มันมีงานลูกค้าที่ร้านนั้นนี่ไปแล้วนะ เนี่ยลูกค้าออกไปแล้วนะคันหนึ่งก็เลย เอาขึ้นมาไว้ข้างบนนะครับ นะ เอาขึ้นมาไว้ข้างบนก่อน แล้วก็ไปทำคันข้างล่างตรงนู้นนะครับ แล้วก็ไปแล้ว แล้วก็ มาสตาร์ทเครื่องเก็บงานตรงนี้ด้านบนนะครับ อาจจะแคบหน่อย ไม่ได้เก็บของในห้องนะครับ ก็ตามนี้นะครับ โอเคครับ คลิปนี้ก็เท่านี้นะครับ ไปแล้วนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าเจอกันใหม่ครับผมสวัสดีครับ